โอ้พี่น้องไอ้ทางแม่อานนท์เพิ่น หิวมานุ่งมาหน่วยมาอยู่เนาะ จ้ะ
เอ้าว่ะ บอกให้ผัวลงมาส่ง บอกให้ผัวลงมาส่งขึ้นไปเอาเมียเลยผัว
เดี๋ยวเนาะนี่ก็บ่หลายวันนี้
เอาอยู่แล้ว
เฮ้ยลงมาส่งเครื่องมาแซงกันนี่นะพี่น้องเนาะสองมือหิวมาคือกันเนาะเรากะ
เดี๋ยวมือว่า
เลย สองมือหิวลงมาคือกันนะลงมาแล้วก็บ่ได้ขึ้นไปได้สิได้หากันกับปานนั้นอีก
โอ้ผักเนาะผักก็นักเติบแล้วว่าแต่นี่มือจะเปลี่ยนสี นะ
เออบ่เป็นหยังดอกหิวนักแน่เนาะ
โอ้ยนักเบิดปีเกี่ยวข้าวจนแล้ว ไม่ใช่นักอีกอยู่ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ FC บ่สู่สุคนมื้อนี้ก็มาซื้อเครื่องเนาะเฮ็ดซื้อ เหยื่อเมื่อเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
ได้อย่างแน่มื้อนี้
อันนี้ในหัวปีใหญ่ๆเลย ซื้อกระปุ้นเพิ่มอีก3 โลให้มันฮอด30ฮะ
พออยู่บ่ครับปี พออยู่บ่ครับปี
เอาเฮาก็มีผักนำเด้เอาเมื่อปนกัน
ปนกันเนาะ
เมื่อปน
อืม
เครื่องเพิ่น ซื้อข้าวเหมานะเห็นข้าวเหมาแล้วงาม
ครบบ่ได้บ่บัดนี้
อัน
ไล่เบิ่งคักได้นอคุมนอคา
นกคุมนกข่าเอามาแต่นา
เออคนจะขอสินไข่
ตู้อ้วนเอามาให้ แม่นหัวจะ
ใบประกอบมะกรูดได้จ้ะ
ใช่ ใบมะกรูดมีแล้ว
เออ
กะทิก็ซื้อเมื่อเพิ่มมาซะมาบ่พอก็เมื่อเอาอยู่ห้านเฮาหั้น
อืม
หัวผักบัวกระเทียมก็อยู่ห้านเฮาก็มีแล้ว อ่า ก็มีเท่านั้นนะน้ำข้าวปุ้นเนาะ
เบิดแล้วครบแล้วอ่ะ
เออก็มีเท่าพวกเหยื่อนี้เนาะ เหยื่อนี้
ครบแล้วครบแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม อันนั้นได้เนาะ
ไม่ยัง
ยังผักบัวลืมเลยเด้ผักบัวเมื่อใส่ลาบ เพราะว่าได้แต่ผักหอมซื้ออยู่น้ำบ้านเฮาน่ะ
สิ้น อื ม
มีซีดน้ำพี่น้องเนาะได้
มีสิ้น5 โลปลา7 โต ข้าวปุ้น30 โล
ซีน น่ะ6 โล6 โลทั้งเครื่องในมันได้รวมกัน6 โล เบาๆ <laughs> บางงานบ่ใหญ่ได้แต่ละปี
โอ้ บ่ได้บอกอยู่ดิ
<laughs> บ่เลยเบาจังนี้วะ คือว่าแล้วพี่น้องหลายเนาะ
แล้วก็มาได้เฮ็ด
ถือว่าเอาโอกาสนี่นั่น อันเอิ้นอ้ายเอ้ยน้องเนาะ
ช่วงนี้ว่ามีแต่คนเมื่อยเกี่ยวข้าวอะเนาะ
ไม่เกี่ยวข้าวมากินแบบเต็มที่เลย
เออไป
เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเอาผักบัวก่อนเด้อ
ๆได้ เป็นพวงเนาะขึ้นไปไปได้กันเนาะ
ขึ้นไปเห็นลูกชิ้นแล้วไม่โดดเอาลูกชิ้นแล้วอีก
หมอเบิดห้านเนาะจ้ะ
<laughs> เกือบเบิด
อึ๊บอ๋อ ตัวหอมว่าขึ้นไป
เห็นลูกชิ้นเอางามอะนะ
หอมว่าขึ้นไปเอาแตะพักเนาะให้พวกหอมบ่ได้ซื้อบ่หอมป้อม
ผักหอมมีแล้วแม่นเพราะว่าอันเอาน้ำยา เอาก้อนเลือดบ่เซนก้อนเลือดเมื่อใส่ มันจะแซ่บกับลูกชิ้นนี่แหละ ลูกชิ้น6 7 8 9พอดี9 โล
ลูกศิษย์เด้
เมื่ อทอดให้เด็กๆกินน้ำ
อืมหน่อยพระเจ้าลูกศิษย์
งานเด็กน้อย
หลายอยู่บ่
อันใดก็
พออยู่ว่าจังไง
เพราะว่าเอาเมื่อใส่เหยื่อมันเด้
อืม
เมื่อป่นใส่กับปลากับหยังนี่แหละ
ไปสมัยนี้ไป
โดย ปะแล้วแหละมาแล้วแหละมาเบิดแล้ว
ปนๆกัน
โอเค โอ้หลายเติบเนาะ
โอ้เบิดเป็นเท่าใดล้านเด้อบ่ได้เนาะ
เออไปหลายล้านเติบเลย
<laughs> ก็อันทางแม่ตู้เพิ่นฝากเงินมาให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ โดย
ซื้อ เครื่อง ในอยู่ในกินนี่แหละเนาะสู่กันกิน
โดยในอยู่ในกิน
มื้อแลงพี่น้องเอ้ยให้พี่ให้น้องมาสู่กินมาสู่กันกิน
อ้าวเค้กเฮาได้บ่เซนเฮาเฮ็ดแนวใด
เค้กอันนี้ซื้อบ่แลงพุ่น
มาแดงบ่
แม่น
มาแดงหยังมาซื้อให้เพิ่นเนาะ
แม่นตอนนี้ก็ซื้อให้กินซะก่อนพี่น้องเอ้ยถ้าพูดน่ะคือสั่งไว้แล้วเนาะแต่ว่าตัวนี้เอามาซื้อเพิ่มซื่อ
โดย มาซื้อเพิ่มให้ฮอด30 โล
ซื้อเพิ่มซื่อ ถ้าพูดน่ะ 30 โล
อยู่เฮือนน่ะได้ 27 โล
อืม
27 โลครึ่งครึ่งมึงมันเบิดแล้วครึ่งหนึ่ง
อ่าพี่น้องเนาะขอบคุณทางแม่ตู้อานนท์หลายๆเด้อเนาะ
โดย
แล้วก็มีหลายท่านอยู่เพิ่นฝากเงินมาก็
โดย
ให้ของขวัญวันเกิดอานนท์เนาะหลายท่านเติบอยู่พี่น้องเอ้ยผู้ใดเล็กผู้ใดน้อยเนาะ
อ๋อ
<laughs> บ่น้อยบ่ได้แหละแต่ละ
โอ้ยหนอมบ่น้อย
<laughs> หลาย
<laughs> มื้อนี้ก็เป็นทางแม่ตู้เนาะพี่น้องเอ้ยแม่ตู้แล้วก็ แม่ตู้แม่ฮักนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแม่ตู้อานนท์ประจำเลยพี่น้องเอ้ยอันก็ได้ฝากเงินมาเนาะ250บ่ว่าซั่น
โดย โดย โดย
เอ้ยมาให้ซื้อเครื่องซื้อของซื้อกระปุ้นเนาะพี่น้องเอ้ยเมื่อเฮ็ดสู่กันกินพี่น้องเอ้ยแม่น้องอานนท์ก็
โดย
ซื้อซี้นมื้อนำโดยเอาก็ขอให้
อืม
พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะโดยให้มีแต่สุขภาพที่แข็งแรงเนาะยืนยาวนำลูกนำหลานต่อไปเด้อสาธุเนาะ
โดยโดยไป
ทางเฮาก็ พากันกลับบัด
กลับก่อนเนาะ
ป้าลุงให้มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ มาลำหิวไปแล้ว <laughs> เพื่อมาฮอดเฮือน ผ่อนน้ำบงมาจนชุดทาง ยังก้มเงยก้มเงยอยู่ กี่ตมบ่ <laughs> ฮะ นี่ว่าอันบ่าวดำเพิ่นเอาอัน ปลากับซี้นลงไปแล้ว อันลูกชิ้นนะ
ขึ้นมาแต่เฮียนแล้วจ้ะ อันไหนแนว
ป้าเพ็งพี่น้องเอ้ยมาซอยเวียกโดย สบายดี
โอ้โหนักเนาะ นักบ่
กระปุ่นเพิ่มอีก3 โล ย่านบ่พอเด้ ย่านแบบว่าเฮ็ดเวียกเมื่อยวะ เฮ็ดเวียกเมื่อยเกี่ยวข้าวอะ อ๋อขึ้นบ่ได้ซ้ำเนาะพี่น้อง เอ้ยปลาแดกข่อยแตกแล้วจ้ะ อ้าวฝนบ่โอ้ยฝนตกอีกเลยพี่น้องเอ้ย หานะเนาะโอ้ยยังบ่ได้ถอยเรื่องฝนนี่ บ่ถึงชับ
ดียังเลิกเรียนเลย
เออ โรงเรียนเลยเนาะไป
บอกกัน
อ้ามืดแท้ครัวกันเนาะ
เพื่อนกับปัดสองรถสามรถ
<laughs> แม่ตู้พี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
เพื่อน
อยู่เฮือน
อยู่เพื่อนสองมือเนี่ย
ข้าวเหมาน่ะซื้อมาตอด ครึ่งโล
โลเท่าไหร่
โล60เอามาครึ่งโลนี่
ซื้อก็ข่อยมื้อนั้นได้
30 30 พัน
โลเกี่ยวอยู่
พอเกี่ยวอยู่ แต่ได้ไผ่ผูกแคน ไผ่ผูกให้นี่เฮ้ยฮะ
ตู้ผูกให้
มีตู้ผูกให้ ไปขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นบ่ <laughs> เป็นได้งาม
บาทเป๊ปซี่
เล่นละบานเป๊ปซี่พร้อมบาเตอ
มันเกิดแล้วนุ่นบ่มีไปกินแล้ว
เออ
ห้ากันห้ากันลักกิน
เขาก็ลากกิน
ต้องอยู่พักก็กินบ่
เอ้ยแม่ว่าใช้สบายดีป้าดุ้งก่อน เฮ็ดแนวใดงามๆเด้อ เอออันนู้นเด้สาธุมื้อนี้วันเด็กน้อยได้มื้อนี้ วันเด็กน้อยมื้อนี้นะซื้อ อันนั้นมาอยู่ได้พี่น้องเอ้ยใช่ใช่ใช่
สบายดีป้าลุง
เอองามสุดงามนะบ่อ้ายรุ่นเลยลูก เออ ก็เริ่มมาแล้วสามหัวไอ้สามโตเขาหล่อกำลังเริ่มมาแล้ว <laughs> พุ่นเอาไปดินบงนอนไม่ตู้ได้สิได้เก็บไว้ได้นะ อย่าพากันมั่งของเล่นออกมาได้เด้อ เฮือนหกได้ <laughs> เฮือนหกได้บ่มีหมู่มาได้อายหมู่ได้ลูกมื้อนี้หมู่มาได้มื้อนี้ โอ้ยฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่งก่อนมาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยฮะ
แก้ห้อง
โอ้กุญแจอยู่นำเฮาพี่มา
เออเดี๋ยวให้หมู่เปิดละ
อ้าวเปิดมันก็มีกุญแจนั่นอยู่อะ ถือกุญแจห่านไปนำไปตู้บ่ได้เปิด <laughs> เออล็อกแล้วก็ไปเลยเด้
ออกรสชาติบ
แซ่บอยู่บ่ เปิดน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ มาสิเอาเครื่อง มาน้ำรถโอ้บ่เอาดอกยันซับซ้อนหลายอย่างหลายแนวอ่ะรถ เปิดห้านสวยแน่มาดูหน่อยเนาะ
เปิดได้ขายแล้ว
เอาว่าอยู่คือบ่เปิดห้าง
คนเดียวอยู่เนี่ย จำเปิดก็ยันหากุญแจบ่เห็นดอกกุญแจใช้ธงไปนำเลยได้ล็อกเฮือนแล้วก็ไปเลย ก็ได้มาเปิดสวยคือเก่า อันนี้ปลา มาดูกันเนาะเบิ่งเอาอันนี้มาห่อก่อน แต่นี่คืองานเฮาได้มื้อนี้นะป้าเอ้ย
อืม
งานเฮาได้มื้อนี้นะกินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงนะลุยแล้วเฮาบัดนี้นะ
ปลาจักตัว เฮ็ดได้ไว้เนาะ
บ่ว่ามีแต่เฮานี่
<laughs> จะมีสองอย่างกดนี่แหละ
คนไรกันยากเวียกติ
อยากเวียกเด้ฝนตก
ฝนตกไปสิแฮงเล่นเก็บข้าวเลยเนาะแล้วเลยเนาะเจ้าได้จะได้เก็บอยู่บ่
เกี่ยวเมื่อวานนี้ยังบ่ได้กู้อยู่ฝนตก
มีปลานั่น6 โล 7พี่น้องเนาะปลา
อืม
6 โล 7
หลายเติบไว้เนาะ
7 โต7 โตแต่ว่ามันบ่ฮอดโตละโลเลย ก็เลยได้6 โล 7อู้หลายเติบเลย้
โอ หลายเติบ
ข้นเข้มข้นเลยแหละ
ข้นเข้มข้นคักเจ้ดอก
ลูกชิ้น มีอย่างน้ำเนเดี๋ยวแม่นุ่น
อืม
มีลูกชิ้น9 โล
อ้า
เอาเลข9มา
งามบ่
เลข9ให้มันงามๆเลย งานเด็กน้อยเด้เนาะสิบ่มีลูกชิ้นบ่ซะ
<laughs>
มีลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย บ่าสิบ่ได้จัดใหญ่ดอกว่าหากแต่ว่าก็อยากให้ อันอ้ายเอ้ยน้องเนาะหมู่คู่ที่หมู่เพิ่นทะเลหมู่อันอานนท์ทะเลพี่น้องเอ้ยได้กินอิ่มเนาะก็ได้ซื้อมาเลย9 โลนี่อันนี้เป็นน้ำเหยื่อมัน แต่ว่าเหยื่อกระปุ้นทำได้ น้ำซื้อปลาแดกก็ได้มีอันนี้มาใส่
ก้อนเลือดบ่อืม
ก้อนเลือดพร้อมมาใส่
จังสิข้นคักเนาะ
ปูกับปลาแม่ ปูกับปลาเฮาก็สิได้กินข้าวกินน้ำแล้วก็มาสำแหละพวกนี้แหละเนาะ
แม่น
นี่ก็เป็นซีน นี่อันนี้สิมาลาบกินกับข้าวพี่น้องเนาะยันไว้ว่าผู้ใหญ่เฮานะยันไว้ว่ากิน <laughs> โอ้ยกินข้าวบ่แล้วบ่ได้กินข้าวแล้วบ่แล้วสินะเนาะ
กินกระปุ่นน่ะติบ่แล้วเลยเนาะ
กินกับปุ้นบ่แล้วก็เลยว่า
ห้องท้องก่อนจะกินกระปุ่น
ห้องท้องก่อนหลังจากจะกินกระปุ้นสินะแต่ก็มีแนวกินก็มีอยู่2-3อย่างเลยพี่น้องเลย
เจ้าไปจื้อน้ำมันใหม่น้องจะบอก
มีกับ โอ้ลืม นะซื้อนั่นซื้อนี่หลายอย่างลืมซื้อน้ำมันรถมาให้เราซ้ำ
<laughs>
ซื้ออยู่ห้างจีนก่อนเขาได้ใส่และลืมเลยเด้
เจ้ามาหาน้ำมันหมด
เนาะแต่กี่บาทแล้วเราดกคองอยู่ฉันนักก็ไปแต่หึงเลยติ เนี่ยกับพูดเข้ากับพี่น้องเลยใส่เอาลงมาแล้วไว้นี่เนี่ยเนาะ
แม่นไหมน้ำเจ้าหิวน่ะ
พอดี เมื่อวานนี่นั่นเพิ่นมาส่งนั่น 27แต่วันนี้ซื้อมาเพิ่มอีก3 โลเป็น30พี่น้องเนาะ30 โล
โอ้
มีแต่อ้ายเอ้ยน้องเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ตัวครึ่งมันนี่ยังบ่เบิดเนาะ
ยัง
มันก็30โลปลายได้นะ
กินแต่เมื่อคืนนี่ผู้ละจับเนาะ
มีแต่นี่แหละพี่น้องเอ้ยสามอย่างดีแต่เดี๋ยวเฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮาจังสำเร็จเนาะ
แม่
แต่พูดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็ กินข้าวกินน้ำแล้วแต่บัดเฮ็ดแล้วแต่จะสิถ่ายให้ป้าดุ้งเบิ่งอีกเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้ก็สิได้ คลิปนี้ก็สิได้จบไปส่ำนี้ก่อนเนาะพบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดย สบายดีพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดี